Google Ads หักเงินเราตอนไหน ดูยังไง วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องของผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมบนโลกออนไลน์ที่สามารถหาเงินได้เนี่ยนะครับ มารวมไว้ที่นี่เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาวิดีโอดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่เพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาหลังไมค์เนาะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเติมเงินเข้าไปแล้วเนี่ย ad เรามันวิ่ง ad เรามันจะได้อ่ามันกินเงินไม่กินเงินนะครับ อ่าดูยังไงว่า ad เราเนี่ยมันจะกินเงินเมื่อไหร่นะครับ ประเด็นคือพอเราตั้งค่า ad อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะ แต่ว่า ad นี้ผมอ่าหมดอายุไปแล้ว แต่ว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างได้ ad ของเราเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า ad ของเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไหนของ ad นะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราไปอยู่หน้าอื่นเนี่ยที่มันขึ้นค่าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นศูนย์ เราก็จะไม่รู้บางทีเราเปิดมาอ้าวเฮ้ยทำไมมันเป็นศูนย์ นะครับ ad ไม่วิ่งนี่นะ แต่จริงๆเราลืมดูไปว่าเฮ้ยวันที่วันที่ที่เราเข้ามาดูเนี่ยมันคือวันอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลื่อนไปดูตามวันที่เราต้องการนะครับ ให้สุด อ่าสมมติวันนี้วันที่หนึ่งอ่ะแต่วันที่หนึ่งผมไม่ได้เปิด ad ad มันก็เป็นศูนย์เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรามาดูย้อนหลังอ่ะสมมุติว่าเรามาดู ad เราที่วิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เราก็จะรู้ว่า ad ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มีค่าเฉลี่ยในการกินเงินของเราเนี่ยไปอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ มีคนเข้ามาดูเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเงินจะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ แต่ว่าตอนนี้พอ ad มันมันถูกอ่าถูกลดไปถูกตัดเงินไปหรืออะไรไปเนี่ยนะครับ เราก็จะดูไม่ออกอ่ะเดี๋ยวดูย้อนออกไปอีกทีหนึ่งมีไหมอ่ะ มีแล้วนะครับ พอผมย้อนมานี่ก็จะเห็นมีจำนวนเงินที่ ad เนี่ยนะครับ ที่เราต้องจ่ายเงินค่า ad ไป ก็คือจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเราจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วยอดรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะดูเลยว่าอ๋อไอแคมเปญเนี้ยตอนนี้มันกินเงินเราไปเท่านี้ อ้าวแล้วมันจะไปตัดเงินเราตอนไหน มันก็จะไปตัดเงินเรา ตอนนี้สมมุติว่าอันนี้เนี่ยนะครับเท่าไหร่ อ่าหนึ่งร้อยสามบาท หนึ่งร้อยสามบาทเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกลบหนึ่งร้อยสามบาท ใน วันถัดไป อ่าวันถัดไป หรือ หรือนะมันถ้า ad เราวิ่งดีครับ มันตัดเงินเราวันเดียวหมดเลย ก็มีครับ เพราะฉะนั้น เราต้องต้องคอยเข้ามาดูครับว่า ad เราเนี่ยวิ่งดีไม่ดีก็คือเราต้องเข้ามา refresh ดูบ่อยๆอ่าถ้าวันไหน ad เราวิ่งดีเนี่ยนะครับ ถ้า ad เราวิ่งดีวันเดียวหมดเลยนะเห็นไหมเนี่ย นะครับ วันเดียวหมดเลยนะสี่ร้อยที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือ ad มันวิ่งดีไง วันเดียวหมด อย่างเงี้ยนะครับ คือเราต้องเข้าเราต้องลองเข้ามาดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้เพื่อนลองลองเข้ามาดูลองเข้ามาเช็คดู จะได้รู้ว่าอ๋อ ad เรามันวิ่งอยู่นะมันกินเงินเรานะ เงินเราเนี่ยตรงนี้มันจะลดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีคำว่าเนี่ยยอดเงินของคุณใกล้หมดแล้วเนี่ยนะครับขึ้นมาเลย แปลว่านั้นเรา ต้องเข้ามาเติมแล้ว หรือเราต้องไปโหลดไอตัวแอปพลิเคชันของตัว Google Ads ไว้ มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนในมือถือคุณเลยว่า ตอนนี้ ad คุณเงินใกล้หมดแล้วนะ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ มันแจ้งเตือนแล้ว เราก็ต้องเข้ามาเติมเงินไว้นะครับ เพราะว่าบางทีอย่างที่บอก ad วิ่งเร็วมาก เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะตัดเงินเราตรงเนี้ยเร็วมาก ผมเนี่ยผมอย่างผมยิง ad ไป อ่า ให้ดูตรงตรงธุรกรรมเนาะนี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ครับ ad มันวิ่งดีจนกินเงินเราหมด ดีมากจนเกินไปหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้เอกสารที่เราขอโทษทีให้มาดูตรงธุรกรรมตรงธุรกรรม เพื่อนๆเห็นไหม ad ผมวันที่ยี่สิบเจ็ด วิ่งดีมากเลย วันเดียวจัดไปแปดร้อยครับเห็นปะ มันจะหักหักเงินเราเนี่ยอัตโนมัติเลยหลังจากที่เราเติมเงินเข้าไปทีนี้ท่านใดที่ไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะครับเติมเงินยังไงให้ไปดูตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับผมทำสอนเรื่องของการเติมเงินเอาไว้แล้ว นะครับก็ลองไปเรียนรู้เรื่องของการเติมเงินเนาะนะครับจะเติมเท่าไหร่ก็ได้แต่เริ่มต้นเนี่ยมันจะตั้งค่าอัตโนมัติไว้ให้เรานะครับ อ่าอย่างของผมเนี่ยมันตั้งไว้ที่สี่ร้อยผมก็จะเติมครั้งละสี่ร้อย ไม่เติมเยอะนะครับปล่อยให้มันตัดบ้างอะไรบ้าง โอเคไหมนะครับนั่นคือ ad มันจะวิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ad วิ่งดีบางทีมันไม่ใช่วันถัดไปแล้วแต่ว่ามันจะกลายเป็นวันเดียวนี่แหละ หมดเลยโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่มีปัจจัย เอ่ออะไรที่จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเงินเราเนี่ยมันจะตัดเมื่อไหร่อะไรยังไงมันอยู่ที่ ad ของเราที่เราตั้งค่าขึ้นมาเนี่ยนะครับมัน มันวิ่งดีหรือเปล่า นะครับถ้ามันวิ่งดีมันก็จะกินเงินเราได้ดีแล้วเราก็จะหมดเงินเร็วมาก แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตั้งค่าข้างบนนี้มีผลไหมทุกอย่างมีผลหมดเลยนะครับการตั้งกลุ่มเป้าหมายก็มีผล ปริมาณของเงินที่เราตั้งไว้ตรงนี้ก็มีผลครับ ถามว่าเราจำเป็นต้องตั้ง เกินเอาไว้ไหมอ่ะผมยิงสี่ร้อยแต่ผมตั้งหกร้อยตั้งได้ครับ แต่อย่างที่บอกมันก็พอหมดปุ๊บ ad มันไม่วิ่ง ad ไม่วิ่งคุณต้องเข้ามาเติมเงินแค่นั้นเองครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมันจะไม่เหมือนกับ Facebook นะที่ ถ้ามันตัดเงินไม่ได้บ่อยๆปุ๊บมันจะมีปัญหาของ Google ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะครับในในตัวเวอร์ชันใหม่นะถ้าถ้าเป็นตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยผมไม่ไม่รู้นะผมไม่เคยยิง ad ตัว ตัวเก่าแต่พอมาเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย เราเราตัวผมเองเนี่ยเลือกเป็นตั้งค่าในการจ่ายเงินเองด้วย นะครับไม่ได้ให้ตัดอัตโนมัติถ้าเพื่อนไปตัดให้อัตโนมัติเนี่ย มันอาจจะตัดเงินเราไม่ได้พอมันตัดเงินเราไม่ได้ปุ๊บนะครับมันอาจจะปิดบัญชีเราแต่ผมอันนี้คือผมตั้งค่าคือผมเป็นคน กำหนดเงินเอง ในการจ่ายเงินเพราะฉะนั้น พอเงินหมดมันก็จะตัดไป ผมก็เข้ามาจ่ายเงินที่หลังแค่นี้เอง โอเคไหมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ตอบเพื่อนๆได้ว่าเงินเนี่ยนะครับที่เราเติมเข้ามาเนี่ยนะครับตัว Google Ads เนี่ยมันจะตัดเงินเราตอนไหน ก็คำตอบก็คือ ad เราวิ่งเมื่อไหร่ แล้วถ้า ad เราวิ่งดีนะครับ วันเดียวเราเห็นผลเลยให้เข้ามาดูตรงนี้ครับ ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเพื่อนเพื่อนจะเห็นว่า ad วิ่งไม่วิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ข้อความนะครับ มันมีข้อความแจ้งเตือนไหมนะครับ ถ้ามันไม่วิ่งนะครับ เราก็ไปไปเพิ่มนะครับเอาซึ่งเดี๋ยวผมมาสอนเพิ่มให้ว่าถ้า ad ไม่วิ่งหรือว่า ad เราเนี่ยนะครับ โดนปิด เราจะต้องแก้ไขยังไง ก็เดี๋ยวเป็นวิดีโอถัดไปแล้วกันเนาะนะครับ ให้เป็นหัวข้อหัวข้อไป ใครอยากดูหัวข้อไหนก็ไปดูหัวข้อนั้นนะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ เรื่องของเอ่อ Google Google Ads เนี่ยนะครับ มันจะหักเงินเราหรือว่าตัดเงินเราตอนไหนนะครับวิดีโอนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจะจบการบรรยายขอฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ หรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มให้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไป สวัสดีครับ